ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชื่อว่า ToolkitRc นะครับ M แปด นะครับ มีสองสีนะครับ สีดำกับสีขาว แต่ตอนนี้ มีเฉพาะสีขาวอย่างเดียวนะครับ ก็ทำมาสองสีนะครับ แต่ตอนนี้เรามีสีขาวอย่างเดียวนะครับ มันใช้คำว่า Toolkit เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ เป็นเครื่องมือได้ด้วยนะครับ นอกจากเครื่องชาร์จแล้วนะครับ มันเลยใช้ คำว่า Tool เข้ามาด้วยนะครับ เพราะมันสามารถ มีเมนูชาร์จนะครับ เครื่องมือวัด แล้วก็ output ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Setting เกี่ยวกับตัวเครื่องชาร์จนั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ รูปร่างหน้าตาข้างนอกนะครับ ก็จะมีปุ่มเดียวปุ่มเนี้ยนะครับ ที่มันหมุน เลือกเมนูได้ แล้วก็กด เพื่อเลือกนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม exit นะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนด้านหลังนะครับ สองตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ช่อง ดี ซี in ทางนี้ก็คือไฟเลี้ยงมันนะครับ ได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ นะครับ ขออภัย สิบ โวลต์นะครับ ถึง สามสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็คือเป็น output มันเอาไว้เสียบแบตเตอรี่ เวลาเราจะไปชาร์จนะครับ เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ แล้วก็ช่อง balance สองถึงแปด เซลล์นะครับ เล็กๆนะครับ ตอนนี้เครื่องชาร์จก็จะทำมาเป็นแบบเล็กๆแบบนี้กันหมดแหละ พกพา สะดวกง่ายนะครับ เรามาดูเมนูที่เราใช้บ่อยก่อนนะครับ ก็คือ charger นะครับ ก็กดลงไป นี่นะครับ มันจะมีสามารถ mem ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า memory นะครับ สำหรับแบตเตอรี่ก้อนที่จะใช้บ่อยๆนะครับ เมนูบนนะครับ ถ้าเราจะเลือกแล้วก็หมุนไปนะครับ หมุนหมุนหมุนไป นะครับ กดปั๊บเข้ามานะครับ แล้วก็หมุน dial นี่ เข้าไปว่า เราจะทำอะไรกับมันนะครับ LiPo นะครับ ก็กดลงไป ก็จะเลือกเป็น LiPo High Volt ได้ LiFe Metal Hydride NiCad บี พี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ เราก็ใช้ LiPo กันเป็นหลักนะครับ N โวลต์ นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ LiPo ก็เต็มที่ สี่จุดสอง นะครับ ครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าเราจะชาร์จกี่เซลล์ LiPo นะครับ หรือ จะเอาเป็น auto ไปเลยก็ได้นะครับ ครับ ก็ แนะนำก็ให้เลือกเซลล์ตรงกับที่เรามาชาร์จจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จหกเซลล์นะครับ Current นะครับที่จะชาร์จนะครับ มัน max สิบเท่าไหร่สิบสี่ สิบห้าแอมป์นะครับ ต่ำสุดที่ชาร์จได้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง max ชาร์จดูนะครับ คือ สิบห้า แอมป์ discharge ได้สูงสุด สาม แอมป์นะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเลือกเป็น storage หรือว่าจะ discharge หรือว่าจะชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับ ผมจะใช้แบตหกเซลล์มาชาร์จนะครับ พอแบตหกเซลล์มาชาร์จนะครับ เราก็ต้องต่อสาย main หลักเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อสาย balance นะครับ มีเครื่องหมายบอกอยู่นะครับ ด้านข้างว่าลบว่าบวกนะครับ ให้ชิดทางลบนะครับ ชิดมาทางซ้ายมือสีดำนะครับ มันจะดูเล็กแล้วก็ดู สั้นไปหน่อยสายนะครับ เราก็ควรถ้าจะใช้กันจริงๆควรจะหาสายมาต่อมันหน่อย ก็จะทำให้ใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมต่อแอมมิเตอร์ไว้ดูนะครับ ว่ามันกระแสมันจะเข้าสักเท่าไหร่นะครับ ผมต่อเข้าไป แล้วผมตั้งชาร์จ สิบห้า แอมป์นะครับ ลองชาร์จดูกด นะครับ โอเคไหมก็โอเคกดไป Battery Cell Error คืออะไร ตั้งหกเซลล์โอเคชาร์จ อ่ะโอเคได้ละ เมื่อกี้สาย balance คงจะหลุดออกมานะครับ นี่นะครับระหว่างชาร์จมันก็จะบอกแต่ละเซลล์นะครับว่า มันเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับ แอมป์แล้วก็วัตต์แล้วก็องศานะครับองศาในตัว ในตัวเครื่อง เครื่องชาร์จเองนะครับ รู้สึกว่าถ้ามันขึ้นถึงสี่สิบเนี่ย ตัวพัดลมเนี่ยจะทำงานนะครับ นี่ก็เป็นเวลา นี่ก็มาเป็น มิลลิแอมที่เข้าไปนะครับ อ่ะ เริ่มทำงานแล้วพัดลม ครับ มันจะทำงานแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้า ถ้าอุณหภูมิมันเริ่มสูงขึ้น ตัวนี้นะครับ ทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ห้าโวลต์ สองแอมป์นะครับ สามารถต่อเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ช่องเนี้ย ก็เอาไว้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ด้วยนะครับ อ่ะ อุณหภูมิเริ่มเริ่มสูงขึ้นนะครับ ถึง ห้าสิบ องศาแล้ว ครับ ในตัวมันนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานเร็วมาก นี่ชาร์จได้กระแสสูงมากนะครับ ตอนนี้ซอสเข้ามาประมาณ สิบเก้า แอมป์แล้ว สิบแปด สิบเก้า แอมป์ นะครับ ครับ กระแสรวมนะครับ ตอนนี้ สิบเก้า แอมป์แล้ว สิบแปด สิบเก้า แอมป์วิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ ในเรื่องของวัตต์คุณก็จะบอกที่หน้าจอนะครับ ส่วนการเอาไปจัดการลึกๆนะครับ เรื่องวงจรเอาไปจัดการลึกๆ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ว่ามันจัดการยังไงนะครับ แต่เพียงโอเคว่าตั้งให้ดูว่า มันเข้าไปขนาดเนี้ยนะครับ กระแสมันกินค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ต้อง นะชาร์จได้สุดสุดๆเหมือนกัน ในขณะที่ตัวมันเล็กแค่นี้ เวลาเต็มนะครับ เดี๋ยวมันก็จะร้องตึ๊ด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 ของมันนะครับ แล้วก็ก็จะตัดเองนะครับ ก็เหมือนเครื่องชาร์จทั่วๆไปนะครับ แต่นี่ผมมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็เลยจะไม่รอนะครับ ผมจะหยุดก่อน กด exit นะครับ มันจะบอก stop ใช่ไหม ก็กดโอเคไปนะครับ มันก็จะหยุดการชาร์จ กระแสตรงนี้ลงไปละ เหลือ ศูนย์จุดแปดห้า อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นกระแสค่าที่เครื่องมาใช้งาน ปฏิบัติการบนตัวมันเองนะครับ แต่พัดลมเนี่ยยังไม่หยุดเลย ยังไม่หยุดที่จะหมุนแรงๆเลยนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ คือมันจะทำให้ตัวมันต่ำกว่า สี่สิบ องศาก่อนมันถึงจะหยุดหมุนหรือชะลอลงนะครับ ผมถอยนะครับ อ่ะยังไม่ถอย นะครับ ลองหมุนดูนะครับมันก็จะบอก ค่าวัตต์ค่าอะไรหน้านี้ใช่ไหมครับหมุนก็ไปทีนึงก็จะเป็นพวกโอเคลอง LiPo หกเซลล์มาต่อนะเมื่อกี้เราตั้งชาร์จสิบห้าแอมป์อยู่นะครับ อันนี้คือโวลต์ in นะครับโวลต์ input นะครับ อันนี้เป็น memory นะครับที่หนึ่ง ให้กดโอเคเข้าไป แล้วเราก็ไปตั้ง ตามที่เราต้องการเอาไว้นะครับ ถอยออกมานะครับมันก็จะเป็น LiPo เอ ที แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการจะลบโปรไฟล์นี้ก็กดค้างไว้ นะครับมันก็ลบไปละ ก็จะเป็น new ใหม่นะครับ เครื่องนี้สามารถที่จะ วัด ไอ อาร์ ได้นะครับ เมนูชาร์จขอผ่านเลยนะครับเพราะว่า ใช้กันน่าจะเป็นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็คล้ายๆกับเครื่องชาร์จหลายๆตัว อยู่แล้วนะครับ ลงมาสามสิบเก้าปุ๊บพัดลมตัวนี้หยุดทำงานนะครับ หยุดชาร์จ โอเคถอยออกถอยออกมานะครับ ถอยเมนูมา แล้วก็มาที่ เมนูเครื่องมือวัดนะครับ เมนูเครื่องมือวัดลองกดเข้าไปดู อันนี้เป็นอาการของเครื่องที่รอ standby นะครับคือเสียบไฟไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้สั่งสตาร์ทให้ชาร์จหรือว่าให้ทำใดๆนะครับ ก็จะหน้าจอก็จะกระพริบเตือนมีเสียงแบบนี้นะครับ ครับต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของ เมนู วัดนะครับเครื่องมือวัด ครับเครื่องมือวัดตรงนี้ลองเข้าไปดู นะครับ เครื่องมือวัดก็คือจะเอาอะไรมาวัด ที่ตัวมันได้บ้างนะครับ ที่ตัวมันได้บ้าง นะครับ ก็คือวัดสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ได้วัดสัญญาณ พี พี เอ็ม ได้ S-Bus ได้หรือว่าวัดแบตเตอรี่ได้นะครับหรือว่าจะเอา อ่า อะไรอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ ที่เราใช้ใช้กันก็คือ วัดแบตเตอรี่ ไอ อาร์ นะครับ Internal Resistance นะครับ ปึ๊บ เอาใหม่เข้าไปใหม่นะครับมาที่เมนูเครื่องมือวัดนะครับ ปึ๊บ มาที่แบตเตอรี่ นะครับเข้ามามันก็จะวัดของมันอยู่แล้วนะครับถ้าแบตเตอรี่มันต่ออยู่สองเส้นแบบนี้นะครับก็จะวัด หนึ่งถึงหก เซลล์เพราะเป็นแบตหกเซลล์ที่เอามาต่อไว้นะครับโวลต์เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ถ้าโวลต์ดูแล้วแบตเราเก่าไม่ค่อยเท่ากันนะครับมันก็จะสามารถ balance ได้เลือกมาที่ balance นะครับแล้วกดโอเค มันขึ้น balancing นะครับ ผมก็จะทำการ balance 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 จน complete นะครับตอนนี้เซลล์มัน เท่ากันดีนะครับมันก็เลย complete แล้วนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนจากโวลต์เป็น ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็กดลงมาเป็น test เป็น testing นะครับปึ๊บ มันก็จะ test ค่า ไอ อาร์ ออกมาได้นะครับ มิลลิโอห์มมิลลิโอห์มเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ต่ำสุด หกจุดแปด สูงสุด แปดจุดสาม นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเมนูนี้ นะครับ ขยับมาที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ลองขึ้นมาหน่อย ก็คือ test ช่อง Receive อันนี้ผม buy Receive กับ Remote ไว้แล้วนะครับ ที่จะลองมา test นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือช่องเสียบ servo เราธรรมดานี่แหละครับช่องสัญญาณ servo นี่นะครับ มา test ว่าช่องนั้นนั้นมันเสียหรือเปล่าได้นะครับก็เลือกเมนู พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปด้านข้างเครื่องหมายบวกลบสัญญาณเสียบให้ถูกต้องนะครับ เสียบเข้าไป ครับ เสียบไปที่ช่องหนึ่งนะครับของ Futaba คือ aileron กดโอเคเข้าไปนะครับแล้วผม ลองโยก aileron นะครับไป นะครับ ค่าขวา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ค่าซ้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิดๆนะครับ ค่ากลาง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับแสดงว่าวิทยุผมมันไม่กลางละ ค่ากลางมันต้องสัก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เอ๊ะหรือติดทีมอยู่ อ่าทีมศูนย์ละทีมศูนย์แล้วก็ยังไม่ได้กลาง ครับอันเนี้ยเช็คได้ว่าโอเค วิทยุเรามัน ไม่ใช่ค่ากลางแล้วนะครับ สามารถย้ายไปช่องอื่นนะอ่ะลองย้ายไปเช็ค throttle เราสิ คันเร่งนะครับสำหรับ Futaba ก็ลองโยกดู นะครับ ต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ นะครับ ก็ประมาณนี้อาจจะไปติด endpoint นู่นนี่นั่นอยู่อะไรอันนี้ก็ก็เรื่องของมันนะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม พอดี receive อันนี้ผมไม่มีนะครับ ผมจะข้ามไป S-Bus เลยนะครับ S-Bus receive ตัวนี้มีนะครับ ก็เสียบไป ผมไปเลือก S-Bus นะครับ โอเคผมก็ไปเลือก S-Bus นะครับเมื่อกี้นี้เลือกเข้ามานะครับ มันก็ดูตั้งแต่ ช่องที่หนึ่งถึงช่องที่เท่าไหร่เนี่ยสิบหกช่อง นะครับ มันก็มองเห็นสิบหกช่อง ครับลองโยกดู นะครับ Aileron Elevator Rudder Throttle ผมไป mix อยู่กับหกด้วย นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับก็เช็ค สัญญาณ S-Bus ได้ว่า receive เราออกไหมนะครับเวลาเรา set up โดรน set up อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้สัญญาณ S-Bus นะครับ แบตเตอรี่ไปแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ ขอผ่านไปก่อน measurement นะครับแล้วก็ output output ก็คือมันก็จะส่งสัญญาณออกจากตัวมันน่ะเอาไปทำ อะไรได้บ้างนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เมนู พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้ก็น่าจะ test servo ได้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ผมก็ลองเอา servo มาเสียบ นะครับลบบวกสัญญาณ กดโอเคเข้าไป นะครับ อันนี้มันก็เหมือนเป็นตัว test servo ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ค่า default เลยคือมันจะอยู่ที่ ค่ากลางคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ manual ถ้าโหมด manual ปุ๊บเราก็จะสามารถที่จะ ปรับได้ให้ servo มันวิ่งไป นะครับมันวิ่งช้าๆอย่างเงี้ย นะครับละเอียดหน่อยนะครับไปทีละนิดเลยติ๊ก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  นะครับถ้าสมมุติเราออกมานะครับแล้วเข้าไปใหม่ ค่าจะมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หรือจะให้มันกวาดอัตโนมัติก็เปลี่ยนจาก manual เป็น auto นะครับทีเนี้ยมี auto หนึ่ง auto สอง auto สามนะครับก็คือจะเร็วขึ้น นี่นะครับสมมติเราเลือก auto หนึ่ง นะครับเราก็จะเลือก range ได้ว่าเราจะให้มันกวาดตั้งแต่ความถี่เท่าไหร่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน นะครับก็ควรจะใช้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ก็พอครับถ้าเป็น servo ธรรมดานะครับ ถ้า servo ที่มันกำหนดไว้โอ้โห ค่ามันไปได้มากเนี่ยก็ลองเปลี่ยนไปดู มันได้แปดร้อยถึง สองพันสองร้อย นะครับ แต่ servo ทั่วๆไปจะทำไม่ได้นะครับ ครับอันนี้มุมมันทำได้ เกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตัวนี้เซอร์โว หรือจะให้มัน test อยู่แค่ ใกล้ๆ ก็ทำได้นะครับ ช่วงใกล้ๆกัน นะครับ ออก เข้าใหม่ก็จะมาที่แมนนวลแล้วก็พันห้าเหมือนเดิม นะครับ ออก อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม กับ S-Bus นะครับที่มันเอาออกไปก็คงจะไป test เรื่อง อะไรอะ ทดลองแบบว่าจำลองป้อนสัญญาณ S-Bus เข้าไปป้อน พี พี เอ็ม เข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู อาร์ นี่ก็คือ power supply นะครับ มันจะสามารถทำตัวมันเอง เป็น power supply ได้นะครับก็คือ output มันก็จะออกตรงนี้นี่เองนะครับ output ออกนี้ก็ต่อสายนะครับเพื่อที่จะไปจ่าย อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับจะไปจ่าย speed จะไปจ่าย มอเตอร์หรือเป็น supply อะไรให้มันไปนะครับโดยมันสามารถที่จะกำหนดโวลต์ output ได้นะครับ ว่าจะให้มันเอา ออกกี่โวลต์นะครับ ต่ำสุดหนึ่งโวลต์ นะครับ max สุดของกระแสคือแค่สิบแอมป์เท่านั้นนะครับ ที่จะไปจ่ายต่อจากตัวมันนะครับ max สุดก็สามสิบ สามสิบโวลต์ สามสิบโวลต์แต่ตอนนี้กระแสมันลดลงมาให้ได้แค่เจ็ดแอมป์เท่านั้น นะครับ ไม่รู้ว่าได้ใช้หรือเปล่านะครับตรงนี้ หรือจะเอามาเป็น อะไรอะ ตัวทดลองจ่ายบอร์ดนู่นนี่นั่นที่รับห้าโวลต์ก็ตั้งไว้ที่ห้าโวลต์ กี่แอมป์ว่าไปนะครับตั้งไว้สักแอมป์สองแอมป์อะไรก็ได้นะครับ พอกดสตาร์ทปุ๊บ กดสตาร์ทมันก็จะมีห้าโวลต์นะครับมาออกตรงนี้นะครับห้าโวลต์มาออกตรงนี้ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ว่า มีห้าโวลต์มาออกจริงป่ะ นะครับ เนี่ยนะครับ ห้าจุดสอง โวลต์ นะครับ สตาร์ทนะครับ ห้าจุดสอง โวลต์มาออกนะครับ ออก นะครับคร่าวๆนะครับ แล้วเมนู setting ก็คือ setting low voltage เท่าไหร่นะครับจะให้มันฟ้องว่า input ที่เข้ามาต่ำกว่าเท่าไหร่หรือถึงจะฟ้องไม่ชาร์จนะครับว่าตอนนี้ input เข้ามาต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็ output จะให้ชาร์จ max สุดได้กี่วัตต์นะครับแล้วก็ safety temp safe temp ตรงนี้คือว่า ให้มันขึ้นไปสูงสุดกี่องศาแล้วเครื่องหยุดทำงาน นะครับแล้วก็มี safe charge อันนี้ก็มีสำหรับ เครื่องชาร์จ ทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สองชั่วโมงถ้าไม่เต็มก็จะตัดนะครับ สองชั่วโมงถ้าไม่เต็มก็ตัด นะครับเนี่ยระหว่างผมบันทึกวิดีโอไปก็แบตจะหมดนะครับก็เอามาเสียบ เพื่อที่จะชาร์จ แบตโทรศัพท์ได้ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เกี่ยวกับ ความสว่างหน้าจอ ความคมชัด อันนี้น่าจะเป็น เสียง จะปิดหรือว่าจะใช้เสียงแบบโทนไหน นะครับ อันนี้ idle beep นี่คือว่า ก็คือถ้าไม่มีถ้าเครื่องมา standby ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย นะครับไม่มีการชาร์จไม่มีการทำอะไรกับมันเนี่ยห้านาที มันก็จะ มีแบบหน้าจอกระพริบแล้วก็มีเสียงเตือนนะครับ อันนี้เราก็จะเลือกได้แต่ default มาห้านาทีนะครับ ออกนะครับคร่าวๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็ถือว่า เป็นเครื่องชาร์จ แล้วก็เป็นเครื่องมือ ได้ในตัวเดียวกันนะครับ จะให้ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่มีห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับแล้วก็มี ตรงนี้ ไว้เสียบ servo ไว้เสียบ receive เพื่อที่จะเข้ามา test นะครับ วันนี้ก็จะมี Input นะครับสิบโวลต์ถึงสามสิบโวลต์มีพัดลมสองตัว นะครับก็เล็กประมาณฝ่ามือนะครับเหมือน เครื่องชาร์จยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็หลังๆก็จะทำมาเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะพกง่ายนะครับ ขอบคุณครับ